สองบูชาพระวินัย วินัยคือข้อห้ามของสงฆ์ธูปสามดอกบูชาพระบริสุทธิ์พระธรรมคือแต่ง พระสงฆ์คือแจ้ง ตัวเราคือแห่งความดีท่านหัสดีวุฒิปกรณ์ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ จะได้ นบน้อมมาเป็นมงคลชีวิต เป็นมงคลให้กับเราในโอกาสปีใหม่ที่เวียนมาสงฆ์การพระบรมธาตุเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นต้นเป็นประธานกราบองค์พระพุทธปิมธัมมังอภิปูชยามัง อิสังฆังอภิปูชยามัง อาเนนะสหปัญจศีรานิยาจามัง เนนะสหปัญจศีรานิยาจามัง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะนังกัจฉา ม
ทุติยัมปิพุทธังสร
ิ อัมปิธัมมังสรณังกัจฉา ม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉานังกัจฉามิ
ิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ต ติยัมปิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตาติ
นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณ
ทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเว
วะโต สังโฆยะติทัง
จัตตาริปุริสายุคานิ
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคารานิมารากายมัชเชสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะภวตุเตชัยมัง
โต๊ะใส่บาตร
ข้าวหอมมันไอตลอดเลยว่าทำไงดีวะ
นะครับท่านก็หยิบอาหารหรือของใส่บาตรขึ้นมาหนึ่งชิ้น
ไอตลอดแล้วมาหาย
ขณะ วัตเมธานัง อาสวัคยานอันนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
เชียงใหม่ฮ้องว่าวันเนา วันเน่า แถมวันขึ้นคือเป๋นวันพญาวัน
บุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำ ณ บัดนี้ ขอเป็นพลวะเป็นปัจจัยหนุนนำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งแต่นี้สืบไป มีแต่อายุนะครับ มีสุขภาพ พลามัยที่แข็งแรง ทำสิ่งใดก็ขอได้สมหวังดังความมุ่งมาดปรารถนา ด้วยเถิด สัพพทุกข์ ว่าสัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย ก็ขอให้ได้ค้าขาย ได้ร่ำได้รวย รับหน้าที่การงานก็ขอให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยเถิดนะครับ เพราะฉะนั้นอธิษฐานนะครับ อธิษฐานใส่บาตรพระองค์ที่หนึ่ง ใส่ถวายพระพุทธเจ้า สาม ใส่บาตรนะครับ ให้กับเทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อารักษานพบุรีเชียงใหม่ ใส่บาตรรูปราชวงศ์กาวิละก็ใส่บาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ เพราะว่าพระองค์ท่านราชวงศ์กาวิละฟื้นนพบุรีเชียงใหม่นะครับ ประธานนะครับ เราร่วมกันนิมนต์นะครับ สามเณรทุกท่านนะครับ ด้านหลังยังมีสามเณรอีกเยอะนะครับ ทยอยทยอยใส่นะครับ สามเณรวันนี้พระสงฆ์สามเณร 99 รูป ความด้วย ด้านหลังด้วยนะครับ สามเณรจากวัดวารามที่กราบอาราธนานิมนต์มาจากวัดโลกบุรี วัดดับภัย เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นทยอยใส่ ตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์สุดท้าย ตั้งใจนบน้อมนะครับ นบน้อมถวายตั้งใจใส่